พาลูกชายกินก๋วยเตี๋ยวริมทาง แฟนคลับชื่นชม ศรีริต้า เจนเซ่น ใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินเรียบง่ายสุดๆ ศรีริต้า เจนเซ่น เผยโมเมนต์สมถะ จูงมือครอบครัวกินก๋วยเตี๋ยวริมทางร้านโปรด อร่อยจนทุกคนซัดเกลี้ยง แถมจัดอีกคนละ2ชาม พาไปตามติดชีวิตเรียบง่ายของครอบครัวณรงค์เดช หลังศรีริต้า เจนเซ่น นางเอกแถวหน้าแห่งเมืองไทย โพสต์วิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ศรีริต้า เจนเซ่น ขณะพากรณรงค์เดช สามีสุดที่รัก พร้อมด้วยน้องกวินลูกชาย และพัฒนภัทรหลานชาย ไปดื่มด่ำกับมื้ออาหารสุดพิเศษริมทาง ณ ร้านแซวสุขุมวิท 49 ต่อให้รวยล้นฟ้าคงไม่มีอะไรดีไปกว่าได้นั่งกินข้าวกับคนที่รัก ซึ่งดาราสาวภูมิใจนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใส ให้ทุกคนได้เปิดต่อมรับรสใหม่ๆ รวมถึงน้องกวินที่ enjoy กับเมนูเรียบง่ายนี้ที่สุด